ไม่เก่งเทคโนโลยีเลยจะทำออนไลน์ได้จริงๆหรอ Arianna Huffington ผู้ก่อตั้ง Huffington Post เขาเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ในวัย 55 ปี โดยที่ไม่มีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีมาก่อนเลยนะคะ แต่ใช้ความเชี่ยวชาญทางด้านการเขียนและการสื่อสาร สร้างแพลตฟอร์มข่าวออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ปัจจุบันเนี่ยอายุ 72 ปีนะคะ เป็นหนึ่งในนักธุรกิจสื่อที่ทรงอิทธิพลมากในอเมริกา แล้วก็มีผลงานสร้างชื่อเสียงมามากมายนะ คนนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ครูคีโอจะให้ดูนะคะว่าเริ่มต้นโดยที่ไม่มีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีมาก่อนเลย นี่คือคนที่ 2 หลายคนอาจจะรู้จักดีเจ้าแม่ไลฟ์สไตล์มาธาสจวตนะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยแม้จะเริ่มต้นธุรกิจในยุคก่อนอินเทอร์เน็ต แต่มาธาสจวตเนี่ยก็ได้ปรับ นะได้ปรับและขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ อย่างประสบความสำเร็จเลยนะ โดยสร้างเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชัน แล้วก็สร้างคอนเทนต์ดิจิทัลที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์และงานฝีมือเขา ปัจจุบันอายุ 83 ปีนะ จากตัวอย่าง 2 เคสที่ผ่านมา เอเรนาและก็สจวตเนี่ย เขาก็เริ่มต้นจากการที่ไม่เก่งเทคโนโลยีเลยนะ แต่ก็สามารถก้าวมาอยู่บนโลกออนไลน์ได้ และปัจจุบันทั้งคู่เนี่ยก็อายุปาเข้าไป 72 คนหนึ่ง 83 คนหนึ่ง ซึ่งมาจากการที่ไม่เก่งเทคโนโลยีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครูโยอยากจะให้คุณนะเก็บหลักฐานบวกนึกออกไหมคะ เวลาที่เราทำอะไรแน่นอนว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้เรื่องหรอก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรายิ่งไปเก็บหลักฐานลบ เราจะไม่สามารถสำเร็จได้เลย ครูคีโอก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องเก็บหลักฐานบวก เก็บหลักฐานจากคนที่สำเร็จแล้ว กระทั่งตัวครูคีโอเองนะคะ ครูคีโอเองก็เป็นคนที่เริ่มต้นจากการที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลย เพจที่คุณเห็นอยู่ก็เป็นเพจที่ไปจ้างเขามาเปิดนะ จ้างเปิดเพจ 2,000 2,000 2,500 นี่แหละ โอ้ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มต้นจากการที่ไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเลย แต่ก็สามารถทำออนไลน์จับ7หลักได้บนออนไลน์นะคะ นอกจากนี้แล้วยังสามารถส่งต่อความรู้เนี่ยให้กับลูกศิษย์ mini mentor ก็คือครูเชอรี่นะ ครูเชอรี่ก็จะอายุ 60 แล้วก็สามารถทำออนไลน์ได้เช่นกันครูคีโอจะให้ดูนะเนี่ยครูคีโอสอนพี่เชอรี่ทำคลิปนะเริ่มต้นทำคลิปเอง จนถัดมาก็สามารถทำคลิปได้คุณเห็นไหมคะว่าเนี่ยก็เริ่มต้นจากการที่ไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็มาเริ่มต้น ทำไปพร้อมๆกับครูคีโอ แล้วครูคีโอถ่ายทอดให้ ก็ทำได้จะอายุ 60 แล้วยังทำได้ เนี่ยครูคีโอเลยจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะคุณมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นทักษะที่สามารถ ฝึกฝนได้ถ่ายทอดได้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะไม่เก่งเทคโนโลยี แต่ครูคีโอมั่นใจเลยว่า ถ้าสมมติว่าคุณ อยู่กับคนที่มีผลลัพธ์แล้ว และเขาสามารถถ่ายทอดให้คุณได้จริงๆ คุณก็สามารถสำเร็จได้ ปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งเครื่องมือทั้งแพลตฟอร์ม ที่สามารถสนับสนุนคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีเลย คนที่ไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีเลย ให้สามารถทำได้ วิธีการเริ่มต้นสำหรับคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีเลยนะ เริ่มแรกนะ ข้อแรกคุณเรียนรู้จากสมาร์ทโฟน ขอให้คุณมีแค่มือถือ เรียนรู้จากสมาร์ทโฟนก็คือเรียนรู้ว่า ปุ่มไหนกดยังไง อะไรยังไง แค่นั้นง่ายๆนะคะครูโยเข้าใจเลยว่าถ้าสมมติว่าพอคนไม่เก่งเทคโนโลยีเนี่ย การเริ่มต้นแม้กระทั่งการ กดปุ่มนู่นปุ่มนี่ การเรียนรู้ว่าในมือถือสมาร์ทโฟนคุณมีฟังก์ชันอะไรบ้าง มันอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่แน่นอนว่าอย่าลืมนะว่ามันคือทักษะคุณสามารถเรียนรู้ได้ และคุณก็สามารถฝึกฝนจนชำนาญได้ สมมติว่าคุณกำลังฟังครูคีโออยู่ คุณแน่นอนว่าคุณเรียนรู้ได้แล้วแหละ เพราะว่าคุณมีสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ต จริงไหมคะ นั่นแปลว่าคุณมาไปไกลกว่าคนอื่นแล้วนะ พอถัดมาข้อที่2นะ ลองใช้แพลตฟอร์มสำเร็จรูป แม้กระทั่งคนที่ไม่เก่งกราฟิก หรือว่าตัดต่อ คุณสามารถใช้แพลตฟอร์มนี้ได้เลย แพลตฟอร์มหลักๆที่พวกเราใช้กันนะก็คือ Canva และก็ CapCut ในการที่จะฝึกฝนฝึกฝีมือคุณได้ พอคุณมีเป้าชัดเจนวิธีการมันจะตามมาแน่นอน คุณจะ เสาะหา คุณจะตามหา คุณจะหาทางอ่ะครูก็บอกเลยว่าคุณจะหาทาง ข้อที่3นะ เรียนรู้ผ่านคอร์สออนไลน์ แม้กระทั่งตัวครูโยเองก็ยังสอนฟรีๆหน้าเพจ แล้วก็นำไปปล่อยไว้ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ คุณสามารถเรียนรู้ผ่านคอร์สออนไลน์ ที่มันเป็นสอนฟรี นะ ที่สอนฟรีคุณไม่จำเป็นจะต้องเสียตังค์ก็ได้ในสำหรับการเรียนรู้ในเบื้องต้นนะคะ เรียนรู้ฟรีไปก่อน จนถึงจุดเวลาที่มันเหมาะสม ถึงเวลาที่เราอยากจะเอาจริง แต่ครูโยก็สนับสนุนให้คุณเอาจริงนะ แต่เอามันว่าคุณเรียนรู้ฟรีมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วคุณอยากจะเอาจริง การมาลงเรียนในคอร์สออนไลน์ที่เสียตังค์หรือว่ามีโค้ชครูที่ช่วยคุณได้จริงๆเนี่ย อันนี้จะเป็นทาง shortcut นะคะ โอเค แต่ไว้เป็นอีก step ต่อไปนะ ถัดมาข้อที่4 ขอความช่วยเหลือ คุณอย่าลังเลนะ ที่จะขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณ จากครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่าจากผู้เชี่ยวชาญในบางครั้ง หรือแม้กระทั่งขอความช่วยเหลือจากครูคีโอเอง หลายคน inbox เข้ามาถามในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจนครูคีโอต้องมาตอบคำถามใน 10-Minute Talks หรือว่ามาตอบให้ความรู้ในไลฟ์เนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณถามเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ 4 ก็คือคุณอย่าลังเลเลยนะคะ ที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่สำเร็จคนที่มีผลลัพธ์แล้ว คนที่ เป็นโค้ชครูที่อยู่บนออนไลน์ แล้วคุณอยากจะสำเร็จ ในเมื่อคุณเรียนรู้ผ่านมา step 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ก็คือ คุณต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เราใช้เวลาในแต่ละวันเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยี ถ้าคุณไม่ฝึกฝนนะ คุณลืมแน่นอน อย่างเบื้องต้นครูคีโอไม่รู้ว่าจะต้องทำไลฟ์ยังไง จริงไหม ทำไลฟ์ยังไงไม่รู้ แล้วก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ ฝึกฝนมันก็เหมือนกับเราได้เรียนรู้ทดลองไปเรื่อยๆ อะ 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 วันผ่านไปนานวันเข้าเราก็จะเรียนรู้แล้วก็จะ เชี่ยวชาญชำนาญ จนเกิดเป็นความเชี่ยวชาญสามารถออกมาถ่ายทอดให้คุณได้ สามารถออกมาถ่ายทอดให้กับคนที่ไม่รู้ได้เรียนรู้ได้รู้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครูคีโอก็มาจากการฝึกฝนอย่างเหมือนกันนะ ทำไลฟ์ได้ก็ฝึกฝน ทำคลิปได้อย่างพรีเมียมก็ฝึกฝน หาสถานที่ได้อย่างพรีเมียมก็มาจากการฝึกฝน คนต้องมี day one ของทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมี day one แล้ว คุณต้องฝึกฝนจนเกิดเป็นทักษะ แล้วคุณก็จะเชี่ยวชาญนะคะ พอคุณเรียนรู้ฝึกฝนแล้ว ถ้าคุณไม่เริ่มต้นก็จะไม่ได้ ข้อที่ 6 ก็คือทุกคนต้องมี day one day one ของทุกคนก็คือการเริ่มต้นเปิดเพจ เปิดช่องของตัวคุณเอง วิธีการ ทำยังไง คุณอาจจะ search ไม่มีหรอกค่ะว่าไม่เก่งเทคโนโลยี และจะทำออนไลน์ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการมันจริงๆหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าคุณต้องการและฝึกฝน และเรียนรู้ แล้วคุณทำตามใน 6 step นี้นะ เริ่มต้นมาจากการเริ่มต้นจากพื้นฐานใช้แพลตฟอร์มสำเร็จรูปนะคะ เรียนรู้ผ่านคอร์สออนไลน์ ขอความช่วยเหลือ ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เริ่มต้นทุกคนต้องมี Day 1 ถ้าเอา 6 ข้อนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ รับรองคุณจะสามารถทำออนไลน์ในช่วงเริ่มต้นได้อย่างแน่นอน ถ้าสมมติว่าคุณมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์นะคะ inbox เข้ามาได้ในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของครูคีโอนะคะ หรือว่าทิ้งคำถามไว้ใต้ไลฟ์นี้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครูคีโอจะมาทยอยตอบให้กับทุกๆคำถามนะคะ 10-Minute Talks วันนี้ต้องไปเท่านี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า บ๊ายบาย